สวัสดีเพื่อนทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 56 58 59 80 82 83 89 อย่าลืมมันจะเบิ้ล 88 เด้อ ที่เราขีดไว้ให้นี่นะ 69 92 29 96 69 582 นี่ 693 698 926 เราไม่ได้เขียนลงเด้อ 596 หรือจะจับคู่ลุ้นเอา 5885 6996 8998 6886 เนาะ จับคู่ลุ้น วันนี้เราล็อกแถวหน้าให้เด้อ ระวังมันจะเบิ้ล 8822 695 926 693 เนาะ จับคู่ก็ 5885 6996 8998 381 835 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ